วันนี้นะคะน้อง ElleZ จะมาทำแหนมเห็ดหมูสับคลุกแป้งทอดกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ไข่ไก่2ฟอง หมูสับแล้วก็แหนมเห็ดค่ะ เรามาคลุกเคล้าแหนมเห็ดให้เข้ากันก่อนนะคะ พอคลุกเคล้าส่วนผสมเสร็จนะคะ ก็ นำปั้นแล้วก็ลงทอดได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ
พอเหลืองกลับด้าน พอเหลืองกลับด้านก็
พอเหลืองนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ รอสุกแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ลองทำทานดูนะคะ
ไปลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ